สนับสนุนรายการโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย 333 Riverside จาก Land and House สวัสดีค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณ 3 ทุ่ม 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ พบกับอุ้มในรายการ ว้าวดารา รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปว้าวดาราแบบใกล้ชิดสนิทสนม วันนี้ที่เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะอินเทรนด์นิดนึงคืออะไร ภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาว้าวพระนางจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า นั่นคือคุณนิวชัยพลและคุณใหม่ดาวิกานั่นเอง แต่ณวันที่เรามาว้าวเนี่ยเขายังอยู่ในขั้นตอนการทำงานก่อนที่หนังจะเข้าฉายนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการพากย์เสียง ฉะนั้นอย่ารอช้าเข้าไปว้าวนิวกับใหม่ถึงในห้องพากย์เสียงภาพยนตร์เรื่องแผลเก่ากันเลยค่ะ ว้าว
ข้าขอสาบาน ว่าข้าจะรัก และซื่อตรงต่อพี่ขวัญเพียงชายเดียว ขอให้ความรักของเรา จงสำเร็จผลยั่งยืนนานเถิดเจ้าพระคุณ
ขอให้อานุภาพแห่งศาลเจ้าพ่อไซ คุ้มครองความรักของเราด้วยเถิด เจ้าพระคุณ
ผู้ชม นิวชัยพลใหม่ดาวิกาเฮ้ยตัวเป็นๆสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนิวชัยพลใหม่ดาวิกาขอโทษทีโอ้หมวก ทำอะไรอยู่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เรากำลังอัดเสียงครับ มาพากย์เสียงซ่อมในบางฉากในภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์แผลเก่าคุณไหนๆก็เจอตัวเป็นๆแล้วขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ ครับผม ครับผมตัวเป็นเลยครับ
เมืองทอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้เจอตัวเป็นๆแล้ว
ครับผม
ไปคุยด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะคือมีเรื่องอยากจะคุยด้วยเยอะมากเพราะอะไรเห็นภาพตัวอย่างแล้ว
ได้ครับผม
แล้วเมื่อวานหนังเข้าแล้วไง
ประเด็นคืออะไรมีฉากกุ๊กกิ๊กเยอะมาก
เฮ้ยความรักของขวัญเรียนเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปคุยกันนะคะ
ครับ ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับขวัญและเรียเวอร์ชัน2014 เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เจอกันคือขั้นตอนอะไรคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
เป็นการอัดเสียงค่ะเวลาเราแสดงจริงเนี่ยมันจะมีเสียงรบกวนรอบข้างเยอะมากเราก็เลยต้องมาอัดแยกบางซีน
ค่ะ
ครองความรัก
ที่เสียงมันไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่สมบูรณ์แบบ
ใช
ใช่อา
่
100%
จจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้าไปเพราะในสมัยนี้มันก็
มีรถยนต์
มีรถยนต์
อย่างเช่นตอนที่เราแบบเรามาเจอกันตรงท่าน้ำอะค่ะ
ใช่
มีเสียงรถพ่วงค่ะวู มันไม่น่าจะใช่
ไม่ได้นะ
ก็เลยต้องมาพากย์แก้ให้แบบให้เสียงพวกนี้หายออกไป
ใช่
เรียม เจ้าฟัง
ขวัญเรียมเวอร์ชัน2014 นี่มันเป็นรูปแบบความรักยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ความรักของขวัญกระเรียมใหม่เชื่อว่ามันอยู่ตาตรึงในหัวใจของคนไทยอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนจะรู้จักเรื่องของขวัญกระเรียมอยู่แล้วว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากแล้วก็ตายแทนกันได้เป็นความรักเหมือนต้องห้ามเนาะเพราะพ่อแม่ของเราสองคนเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันแต่ว่าด้วยก็เรารักกันนะถึงแม้ว่า
ด้วยความรักจะแอบมาเจอกันบ้างว่ายน้ำข้ามมาหาแล้วเหมือนเรื่องราวเราก็ จะยึดตามหลักของนิยายเรื่องของคุณไม้เมืองเดิมเก่าเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นนิยายอมตะของคนไทยอยู่แล้วอะไร
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียม
พอเราพูดชื่อไม้เมืองเดิมมาพอเราพูดถึงเรื่องวรรณกรรมนิยายต่างๆนานามาเด็กสมัยนี้อย่างเราอะ วัยรุ่นอย่างเราก็จะแบบเฮ้ยเราจะเข้าถึงได้ไหมอยู่ด้วย
รุ่นที่แล้วดูไหมครับรุ่นที่แล้วภาคที่รุ่นที่แล้ว
เกิดทันค่ะเกิดทัน
แม่เล่าให้ฟัง ทำเพลงไว้บ้างเรียมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญของเรียม
ใช่เลยอ่ะ นี่แม่เล่าละเอียดมากเลยนะครับ
เอาจริงๆก็เกิดทันนั่นแหละ
ใครเล่นนะครับใครเล่น
คือเราอยากรู้ว่าเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ที่เข้าไปดูแผลเก่าเวอร์ชัน2014 เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าใจได้อย่างไม่ยากหรือเปล่า
หนูว่าไม่ยากค่ะเรื่องนี้จะมีเพื่อนของพี่ขวัญเพื่อนของเรียม
เพื่อนขวัญ ส่วนใหญ่นักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้จริงๆแล้วจะเหมือนเป็น หนังรักโรแมนติกหนังวัยรุ่นแต่เป็นวัยรุ่นพีเรียด ทำให้วัยรุ่นปัจจุบันดูก็เหมือนว่าจะได้เห็นกันว่า วัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงหรือว่าจีบกันยังไง
ค่ะ
เอาแก้มไม้ข้าจูบซะดีๆ พี่ขวัญเขามันเกี่ยวเรียนต่างหากแล้ว
ว้าว ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า นิวชัยพลและใหม่ดาวิกาต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กโชว์หวานให้เห็นความรักของขวัญกับเรียม แต่เพราะไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ทั้งคู่จึงมีอาการเขินและเกรงกันบ้างในช่วงแรก งานนี้จึงต้องมีการเข้าเวิร์กช็อปเพื่อละลายพฤติกรรม และทำให้ทั้งคู่อินกับ character ของขวัญกับเรียมค่ะ ขั้นตอนการเรียนรู้ก่อนการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าจะมีอะไรบ้าง ช่วงหน้าเราจะกลับมาว้าวเรื่องนี้กันค่ะ สนุนรายการโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน แลคตาซอยร่วมกับบริษัทเตตราแพ็คประเทศไทยจำกัด จัดแคมเปญดีๆ นมถั่วเหลืองกล่องดื่มแล้วยัง ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วล่ะค่ะ เพื่อรณรงค์ให้คนไทยใส่ใจสุขภาพ ได้รับสารอาหารครบถ้วนทุกคุณค่า เสริมสร้างความอ่อนวัยแบบยังไม่แก่ ไม่เหี่ยว ไม่พรุน โดยในงานนอกจากจะได้พบกับกิจกรรมมากมาย อย่างได้ร่วมฟังประสบการณ์ทำให้สุขภาพแข็งแรง และเคล็ดลับอ่อนวัยจาก2ดารารักษาสุขภาพ จุ๋ยรัตยา และนาวินตา ในช่วงอย่างทอล์กร่วมกับหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการกันอีกด้วยค่ะ วันนี้คุณดื่มนมถั่วเหลืองหรือยัง คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการว้าวดารา กับสองพระนาง นิวชัยพลและใหม่ดาวิกา จากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชัน2014 ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าแน่นอนว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นฉากหวานกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่ จนทำให้อินไปกับความรักของขวัญกับเรียมแน่ๆ ซึ่งงานนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของนิวชัยพลและใหม่ดาวิกา ทั้งคู่จึงต้องมีการเวิร์กช็อปเพื่อละลายพฤติกรรม ไม่ให้เกิดอาการเขินและเกรงตอนที่ต้องเข้าฉากหวานด้วยกันค่ะ
ก็มีการเวิร์กช็อปบท แล้วก็พอได้เจอใหม่ก็หม่อมก็จะมีการละลายพฤติกรรมก่อน จะมีเอ็กซ์ไซส์ของหม่อมนะเพื่อทำให้แบบเชื่อใจกัน แล้วก็สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น
คือมันต้องออกมาทางสายตาเลยว่าเรารักกันมากขนาดไหน แล้วก็ต้องขอบคุณเวิร์กช็อปอะ
ใช่ครับ
4-5 เดือนเลยค่ะก่อนถ่าย
ข้าไม่ได้ท้า เพราะตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นคนทุ่งฟากโน้นกล้าข้ามมาทุ่งฟากนี้สักคน
ถ้าข้ากล้าข้ามขึ้นไปจริง แม่จะยอมให้ข้าได้หอมแก้มขาวๆของแม่สักฟอดสองฟอดไหมเลยยะ แม่เหลี่ยม
เอ๊ะดีมากเลยอันนี้ดี ใช่ใช่แล้วใช่แล้วแล้วดูดีด้วยดูน่ารักมากด้วย
กอดกันนิ้วจูบแก้ม หมุนหนึ่งรอบ
พี่รักเจ้า
และนอกจากเรียนการแสดงเพื่อให้สามารถเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกันได้อย่างราบรื่นแล้ว พระนางของเรายังต้องไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา เพื่อให้สามารถถ่ายทอดบทบาทในภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าออกมาได้อย่างเข้าใจ โดยเฉพาะหนุ่มนิวชัยพลที่ต้องไปเรียนรู้อยู่กับชาวบ้าน และใช้ชีวิตอยู่กับควายนานกว่า 8 เดือน จนสนิทสนมกับเจ้าทุยไปเลยละค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้คนที่สนิทสนมกับควายที่สุดก็คือนิวชัยพลนั่นเอง
ใช่สนิทมากสนิทขวากับควายมากสนิทกับ
สนิทกว่านางเอกอีกใช่ปะ
ใช่คุยรู้เรื่อง
เพราะ คุยยังไงเหมือนเวลาที่คนเขาเลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยเหรอนิว
ก็ใช่ มันรู้มันฉลาดนะ มันเป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก พาไปเดินไปอาบน้ำไปกินหญ้าอะไรเงี้ย ไถนาเอาไปไถนาด้วยอะไรเงี้ย แล้วพี่ที่เลี้ยงเขาบอกว่ามันชอบกินกล้วยน้ำว้า
ควายนี่เหรอชอบกินกล้วยน้ำว้า
ใช่ อาจจะตัวนั้นตัวเดียวมั้งไม่รู้เหมือนกัน ผมเลยเอากล้วยน้ำว้าไปเส้นมัน ทุกอาทิตย์ก็
อ๋อตีซีดังตีซี
ตีซีเอาไป
แอดเฟน
พอไปหามันบ่อยๆ แล้วก็เอากล้วยไปเส้นมันบ่อยๆ แล้วเนี่ย พอมันเห็นเราเนี่ย มันเดินเข้ามาหาแล้วหัวเขี่ย
อ๋อจริงเหรอเหมือนหมาเลยเนาะโหแต่ได้ยินมาว่าดาวิกาไม่กล้าอยู่กับควายเพียงลำพัง
เหมือนเนาะเหมือน ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ค่ะ
ทำไมอะคะ
คือกลัว รักกันนะรักกันนะรักกันนะ
ไปผม
ท่าที่ขึ้นควายที่ถูกต้องจะต้องทำไงนิวก็ขึ้นธรรมดา
มีหลายท่าขึ้นหลายขึ้นปีนขึ้นก็ได้หรือว่าผมเนี่ยจะวิ่งขึ้นจากข้างหลังแล้วดีดตัวขึ้นอะไรเงี้ย
ได้ยินว่าใหม่ ดาวิกาต้องใช้จุดสตาร์ทที่ไกลพอสมควร
ไกลมากมากมากแต่พอมาถึงตัวแล้วหยุดแป๊บหนึ่งไม่รู้ทำไม
แล้วจะวิ่งไปไกลทำไม
วิ่งมา
แล้วหยุด
คือแรงวิ่งที่ส่งมาไม่มีแล้วคือก็ค่าเท่ากับที่ยืนกระโดดนั่นแหละครับ
อีกทีนึง อีกนิดนึง น่าจะตีตัวสูงได้อีกนิดนึง เกือบแล้ว ช่วยหน่อย
รู้สึกว่าแบบถ้าไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้คงไม่มีโอกาสจริงๆที่จะได้ทำอะไรอย่างนี้เพราะสมัยนี้นี่ควายเขาไม่ได้เอามาไถนากันแล้วอะค่ะ ก็สิ่งที่ได้รับจากแผลเก่าเวอร์ชันนี้นะคะใหม่เชื่อว่าทุกคนจะได้พื้นเพแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะแล้วก็คุณลูกพาคุณแม่ไปดูได้ค่ะก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้ใหม่เชื่อว่าแม่ๆเนี่ยอยู่ในใจแน่นอนนะคะแล้วเขาก็ต้องรู้จักเรื่องของแผลเก่าแน่นอน
อยากให้ลองเข้าไปชมกันดูครับมันเหมือนเป็นหนังที่เป็นหนังพีเรียดด้วยแล้วก็เป็นหนังทั้งโรแมนติกวัยรุ่นด้วยคือเหมือนเป็น2อย่างรวมกันผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณจะได้เห็นภาพสวยๆงามๆของท้องทุ่งนาของประเทศไทยสมัยก่อนแน่นอนแล้วก็วิถีชีวิตต่างๆของชาวบ้าน แล้วก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากหนังเรื่องนี้นอกจากความสนุกสนานแล้วก็ภาพสวยงามที่จะได้รับแล้วครับยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับแผลเก่าครับ
คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการว้าวดาราได้ใหม่นะคะทุกวันพุธพฤหัสบดีประมาณ 3 ทุ่ม 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ